สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อย่าทำอย่างนั้นลูก ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ให้แม่ถ่ายคลิปคำแพงก่อนเร็วๆ ทักทายสบายดี FC หน่อย FC ถามหาคำแพงไปอยู่มุมใดน้อว่าสัน ก็อยู่นี่นี่แหละค่ะ เมื่อเช้ายังไม่ตื่นเลย ตอนนี้ตื่นแล้ว ใส่เสื้อสวยด้วยนี่ ไหนไหนโชว์เสื้อสวยหน่อย คำแพง ใครซื้อให้ ใครซื้อให้
แม่
แม่ ขอบคุณแม่หรือยังจ๊ะ จ้า แม่ซื้อเสื้อสวยให้ อะไร ฮะ อะไร
ค่ะ
วันคลิปนี้แม่เพนจะพา FC ไปสรุปแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเลยเนาะค่ะ ทุกเซียนทุกอาจารย์เลยเนาะค่ะ อะไรลูก ฮะ อ๋อ <laughs> ตาไหม แก้มเป่าเป่า
กบ
ไหนกบ ไปไต่กบบ่ โอ้ ฮู้จักกบ กบจะไปไต่กบใส่ยังแจ้งอยู่ ยังสว่างอยู่ มืดก่อนไปไต่กบ มืด เออ ไปไต่กบอยู่ไส ฮะ ไปไต่กบค่ะ FC พาเล่นกับคำแพงก่อน เดี๋ยวไปสรุปแนวทางนำกันเนาะค่ะ FC ว่าจะได้ตัวใดแน่เนาะ ของตาปากน้ำโพ อาจารย์ไสว แม่หลิว ปู่ 40 เลขมีที่มานะคะ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้ ขอให้รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ ไหนไหนกบอยู่ไหน ได้ไหม ได้กบไหม ค่ะ คำแพงแกงส้มไปหากบ <laughs> หากบ โอ้ย หมาเอ้ย กบ กบว่าซั่น เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ FC คำแพงแกงส้มให้ FC เบิ่งแล้วค่ะ <coughs> ยิ้มหวานจ้าก่อน จ้า FC ก่อนลูก ขอบคุณจ้า เก่งมาก นับเลขหน่อย นับเลขหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา คือเฮ็ดจังซั่น <laughs> เออ เออ
แปด เก้า 10
โอ้ย มันก็บ่ถืกแล้วเนาะ 4 5 8 9 10 ว่าซั่น
เลขออกบ่ ใช่เลขออกหรือเปล่า
4 5 8 9 10 ว่าซั่น อยู่ไสกบ กบหั่น บ่มีดอก ส่องหากบ กบอีหยังสิไปอยู่เทิงฟ้าพุ้น กบมันก็อยู่ขี้ดินตั๊ว อู้ อู้ เออ มา มา เอาบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่พา FC ไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าค่ะ นี่เนาะค่ะ FC หลังจากแม่เพ็ญพา FC เล่นกับคำแพงแล้วเนาะ ก็มาเบิ่งผลฮานอยกันต่อของเมื่อวานนี้ แล้วก็ไปต่อที่แนวทางวันนี้กันเลยเนาะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 050 ล่างออก 13 ส่วนนอยปกติบนออก 406 ล่างออก 58 นอย VIP บนออก 310 ล่างออก 91 เนาะ ก็มาเทียบใส่ของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดบนล่างเมื่อวานนี้ 4 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 3 ตัวประกบมาด้วยกันก็คือ 50 และ 60 เนาะค่ะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของแม่ลิ้ว แม่ลิ้วให้วิ่งรูด 2 กับ 7 บ่มานะคะ บ่เข้าทั้งตัววิ่งตัวรูดแล้วก็จับคู่ค่ะ ของเลขมีที่มาเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ ชุดเด่นก็มาที่นอย VIP 1001 เนาะ และชุดรองก็มาที่นอยพิเศษ 0550 นะคะ เข้าสองนอยเนาะ เลขมีที่มาเมื่อวานนี้ค่ะ เข้าสองนอย ส่วนของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยก นอยพิเศษรูด 8 กับ 1 มาที่ 1 แต่ว่าจับคู่บ่เข้า นอยปกติ 4 กับ 7 บ่เข้านะคะ นอย VIP รูด 6 กับ 9 มาที่ 9 นะคะ จับคู่บ่เข้าค่ะ นอยแยก ส่วนฮานอยรวมให้มา 4 กับ 7 บ่มานะคะ บ่เข้าค่ะ เมื่อวานนี้หลุดไปแล้วของตาปากน้ำโพ ส่วนของปู่ 40 ฮานอยเมื่อวานนี้ 4 กับ 5 ก็มาที่ 5 จับคู่เข้าที่ 05 นอยพิเศษค่ะ เข้านอยเดียวเนาะ แต่วันนี้ของปู่ยังบ่มาเด้อค่ะเนาะ เอาได้ผลของเมื่อวานนี้แล้ว มาต่อที่แนวทางวันที่ 21 กันเลย แนวทางฮานอยวันที่ 21 เนาะ ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมและฮานอยแยก นี่ค่ะ ฮานอยรวมและฮานอยแยก ฮานอยแยกค่ะ ตาให้มาวันนี้วิ่งรูดนอยพิเศษ 3 กับ 6 จับคู่ 33 36 63 แล้วก็ 66 นอยปกติให้รูด 1 กับ 4 จับคู่ 18 11 48 41 ส่วนนอย VIP ให้รูด 3 กับ 6 จับคู่ 37 30 67 แล้วก็ 60 เนาะ ส่วนฮานอยรวม ตาให้มาวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 จับคู่ให้ 30 33 36 37 60 64 66 แล้วก็ 67 แนวทางฮานอยและแยกและฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ FC ทางช่องแคปหน้าจอได้หรือยังคะ ถ้าแคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพนจะพาไปต่อเนาะ ของอาจารย์ไสวค่ะ วันนี้ค่ะ อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดบนล่างฮานอย 8 กับ 7 ตัวประกบคู่ให้มามี 2 4 5 3 9 วันนี้อาจารย์ไสวชอบ 2 กับ 4 เนาะ แม่เพ็ญก็เลยจับคู่ให้ได้ที่ 82 84 72 74 89 79 83 73 ค่ะ ผู้ใดบ่มักที่จับคู่ให้กะให้เลือกจับคู่เองเนาะค่ะ ตัวประกบก็มักมานำกันให้ FC ทางช่องพิจารณาเอาค่ะเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 7 ตัวประกบคู่มี 2 4 5 3 9 อย่าลืมว่าชอบมาด้วยกันนะคะ ตัวประกบคู่ จับคู่ให้ 82 84 72 74 89 79 7 83 แล้วก็ 73 เนาะ ได้แล้วของอาจารย์ไสวฮานอย ไปต่อที่ฮานอยของแม่ลิ้วเนาะ วันนี้แม่ลิ้วอวยพรมาให้ FC ทางช่องทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อค่ะ ช่อมให้พี่ฝนช่อมให้ไปช่อมนะ เล่นพังแล้วก็ช่อมเอง ไม่ใช่ให้แม่ช่อมให้นะ คำแพงต้องหัดทำเองนะลูก เอายางอ้อมอยู่นี่ละ เอา นี่ค่ะ แม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 3 เม็ดเดียววันนี้ ชุดเด่นก็มี 22 33 31 43 53 ส่วนชุดรองมี 03 55 66 และก็ 58 เนาะ ของแม่ลิ้วค่ะ ฮานอยวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ของแม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 3 เม็ดเดียว ชุดเด่นมี 22 33 31 43 แล้วก็ 53 ส่วนชุดรองมี 03 55 56 แล้วก็ 58 เนาะ FC ทางช่องแคปหน้าจอได้หรือยังคะ เพราะว่าแม่เพ็ญเลี่ยงให้แคปหน้าจอเลยเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้ของอาจารย์ไสวและแม่ลิ้วแล้ว มาเบิ่งต่อที่เลขมีที่มาวันนี้เนาะ ได้มา 101 สามตัวเนาะ สองตัวบนล่างมี 10 11 00 แล้วก็ 32 34 42 94 96 64 เน้นที่ 10 11 และ 00 ค่ะ นะคะ เลขมีที่มาวันนี้เอาไปเล่นฮานอยแล้วก็เล่นลาวได้เด้อเนาะ เอาไปเล่นลาวกันก็ได้เนาะ เลขมีที่มาวันนี้ ได้มา 101 ก็เอามาตัดเล่นก็ได้ 10 11 กับ 00 เนาะ แล้วก็ 32 34 42 94 96 64 เน้นไปที่ 10 11 และ 00 ค่ะ ได้เลขมีที่มาแล้วไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ปัญญาเนาะ อาจารย์ปัญญาให้มาวันนี้รูด 3 กับ 4 ค่ะ จับคู่ให้มามี 47 70 18 61 72 62 แล้วก็ 08 41 อย่างรูด 3 กับ 4 แต่ทำไมต้องไม่มี 3 สักตัวเลยเนาะ เห็นกะแปลกใจคือกัน เอา บ่เป็นหยังค่ะ อะไรคะ ช่อม พี่ฝนช่อมให้ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาอาจารย์ปัญญาเนาะ ให้รูด 3 กับ 4 จับคู่ 47 70 18 61 72 62 08 43 นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอานำกันค่ะ เลขมีที่มาแล้วก็ของอาจารย์ปัญญาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ส่วนเลขมีที่มาเล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเด้อค่ะเนาะ ได้แล้วไปต่อค่ะ ของปู่ 40 ได้แค่ลาวพัฒนามาเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนาปู่ส่งให้แต่เมื่อวานนี้ค่ะ แต่ฮานอยยังไม่ได้เด้อค่ะเนาะ ยังไม่ได้ค่ะ ได้ลาวปู่ 40 มาแล้ว วันนี้ปู่ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 กับ 5 จับคู่ให้ 84 85 94 95 แล้วก็ 04 05 14 แล้วก็ 15 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 40 ให้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 จับคู่ 84 85 94 95 04 05 แล้วก็ 14 15 เน้นที่ 04 05 แล้วก็ 14 15 ค่ะ ได้แล้วมาต่อของแม่ริ้วเนาะ ลาวพัฒนาแม่ริ้ววันนี้ค่ะ เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไปนะพร้อมเลยเด้อค่ะ FC ลาวพัฒนาแม่ริ้ววันนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 เลขเด่นมีให้เห็น หรือว่าเลขประกบคู่เนาะ เด่นที่ 5 3 4 2 9 ชุดเน้นมี 27 28 57 83 91 ส่วนชุดรองมี 37 46 47 แล้วก็ 48 เนาะ ของแม่ริ้วค่ะ แนวทาง ลาวพัฒนาแม่ริ้ววันนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 เลขเด่นประกบคู่ก็มี 5 3 4 2 9 เน้นให้ชุดเน้นเนาะ ชุดเน้นก็มี 27 28 57 83 91 ส่วนชุดรองก็มี 37 46 47 และ 48 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ ของปู่ 40 แคปหน้าจอได้หรือยังคะ แคปหน้าจอเอาเด้อ แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 40 และแม่ริ้วค่ะ ได้แล้วไปต่อกันเนาะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพค่ะ งวดที่แล้วตาให้เข้าที่ 38 นะคะ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพงวดวันจันทร์ ให้เข้าที่ 38 ค่ะ ช่อมอะไร แม่ไม่ช่อมหรอก คำแพงช่อมเองเลย ไป ไปหาพี่ฝนไป
ช่อม
ให้พ่อช่อมไป พ่อช่อมให้คำแพงหน่อยไป คำแพงแกงส้มตัวยุ่ง วันนี้ค่ะ วันนี้ลาวของตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 3 กับ 6 จับคู่สามตัวให้มี 149 ค่ะ สองตัวมี 14 49 19 37 30 67 60 เนาะ แนวทางลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งรูดบนล่างวันนี้ได้มา 3 กับ 6 จับคู่สามตัวมี 149 สองตัวบนล่างมี 14 49 19 37 30 67 60 ค่ะ ได้แล้วเนาะ ลาวของตาปากน้ำโพ ไปต่อที่ของอาจารย์ไสวค่ะ เบิ่งแล้วแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 9 กับ 0 ตัวประกบคู่มี 4 1 8 เนาะ วันนี้อาจารย์ไสวมัก 4 ค่ะ ผู้ใดบ่มักกะบ่ต้องตาม ผู้ใดมักกะตามได้เนาะ วันนี้เพิ่นมัก 4 ค่ะ แม่เพ็ญก็เลยจับคู่ให้ได้ที่ 94 แล้วก็ 04 14 84 91 01 81 98 แล้วก็ 08 90 เนาะ ห้าตัวนี้เอามาประกบคู่กันเล่นได้เลยเนาะ อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเนาะ ทั้งวิ่งรูดแล้วก็ตัวประกบคู่มานำกันเนาะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญก็เลยจับมาให้ได้หลายคู่แน่ แต่ว่าให้ FC ทั้งช่องเลือกเอาไปเทียบใส่หลายอาจารย์เนาะ ก็ตรงกันกับของตาปากน้ำโพที่ 1991 แล้วก็ 1441 เนาะ แล้วก็ตรงกันที่สองคู่นี้เนาะ นี่ค่ะ เอา ผู้ใดมักผู้ใดชอบให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์เนาะ ผู้ใดตามอาจารย์ใด ชอบอาจารย์ใดเนาะ เล่นแนวทางของอาจารย์ใดก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะคะเนาะ แม่เพ็ญขอกำลังใจเด้อเนาะ เป็นแรงผลักดันให้กับอาจารย์ทุกอาจารย์ เซียนทุกเซียนเนาะ เพิ่นก็อยากมีกำลังใจคือแม่เพ็ญสิละ แม่เพ็ญก็ทำคลิปก็อยากมียอดวิวยอดไลค์หลายเนาะ ทุกอาจารย์ทุกเซียนเพิ่นก็อยากเห็น FC คอมเมนต์ว่าตามของอาจารย์ไสวให้แน่ ตามของตาปากน้ำโพให้แน่ หรือว่าแม่ริ้วให้แน่เนาะ ของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชเนาะ มักอาจารย์ใด ชอบอาจารย์ใดให้คอมเมนต์ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ผู้ใดบ่ถืก ซื้อเลขบ่ถืกก็ขอให้สู้ต่อไปนำกันเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องพิจารณากันเอาดีๆเนาะ ค่ะ เอา คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างแล้ว ได้ตัวเลขมาฝากมาต้อนแล้วก็ให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ กับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ